สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือสำนักงานกสทช
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของ ไฮไลท์ ไฮเทค ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหว เราจะมาไฮไลท์ให้คุณได้ทราบกัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน สองทุ่มทางช่อง Spring News แบบนี้กับเฟื่องลดาสรานีค่ะ ไปที่ไฮไลท์แรกดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าชั่วเสี้ยววินาทีในยามคับขันมีความหมายกับชีวิตคนจริงๆค่ะ บางครั้งนะคะเวลาเราเจอคนประสบอุบัติเหตุ เราไม่รู้จะช่วยเบื้องต้นอย่างไร กว่าจะถึงโรงพยาบาลก็สายไปเสียแล้ว ล่าสุดค่ะ Microsoft Research นะคะได้เล็งเห็นปัญหานี้ แล้วก็ทำการวิจัยทำให้ Search Engine ของคุณนะคะสามารถช่วยผู้ป่วยในขั้นต้นก่อนถึงมือแพทย์ได้ด้วยละค่ะ ในช่วงเวลาฉุกเฉินนะคะ สิ่งแรกที่คนเรามักจะทำก็คือการโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือค่ะ แต่ลองคิดดูนะคะ ถ้าหาก Search Engine บนมือถือ สามารถช่วยเราเรื่องข้อมูลเบื้องต้นได้ ล่าสุดค่ะ นักวิจัยจาก Microsoft Research ได้ทำวิจัยร่วมกับ Division of Emergency Medicine ที่ Stanford School of Medicine ค่ะทำให้ Search Engine รับรู้ว่าผู้ใช้กำลังค้นหาข้อมูลในช่วงเวลาวิกฤต โดยเมื่อพบว่าผู้ใช้อยู่ในช่วงเวลาวิกฤตนะคะ ก็จะแนะนำให้ผู้ใช้ติดต่อ เก้าหนึ่งหนึ่ง โดยบอกตำแหน่งโดยรอบที่มีเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า หรือว่า เอ อี ดี หรือแม้กระทั่งแนะนำการกดหน้าอกผายปอดกู้ชีพอย่าง ซี พี อาร์ ระหว่างรอทีมแพทย์มาช่วยเหลือ งานวิจัยนี้นะคะได้รับการตีพิมพ์ในหัวข้อ Time Critical Search และถูกนำเสนอเป็นงานสัมมนาประจำปีต่อไปค่ะ แม่ขอให้ทำวิจัยเสร็จเร็วๆแล้วกันนะคะ เพราะเฟื่องเชื่อว่าคงช่วยชีวิตคนบนโลกใบนี้ได้อีกเยอะเลยแหละค่ะ ไปที่ไฮไลท์ต่อไปดีกว่ากับหลอดไฟอัจฉริยะจากค่ายน้องใหม่ล่าสุดค่ะ จี อี แม้จะออกหลังค่ายอื่นๆ แต่ราคาถูกกว่าถึงครึ่งหนึ่งสนหรือเปล่า หลอดไฟ แอล อี ดี อัจฉริยะหรือ Smart Bulb ใหม่ของ จี อี นะคะใช้ชื่อว่า Link มีจุดขายของตัวเองคือราคาที่ถูกกว่าเจ้าอื่นในตลาด คือต่ำกว่า สิบห้า ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยไม่ถึง ห้าร้อย บาทค่ะ โดย Link นะคะมีชิปสำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ภายใน ผู้ใช้ควบคุมหลอดไฟผ่านแอป Wink ปรับความสว่าง สั่งเปิดปิดไฟในระยะไกล หรือตั้งเวลาหลอดให้หลอดไฟเปิดปิด เพื่อให้ดูเหมือนมีคนอยู่ในบ้านได้อีกด้วยถ้าเปิดใช้งาน สาม ชั่วโมงต่อวันนะคะ Link จะมีอายุการใช้งานถึง ยี่สิบสอง ปี แปด เดือน มี สาม รุ่นด้วยกันค่ะ รุ่นสำหรับโคมไฟตั้งโต๊ะและวางพื้นอยู่ที่ หกสิบ วัตต์ รุ่นสำหรับใช้ในอาคาร และรุ่นที่ใช้ได้ทั้งในและนอกอาคารค่ะ ปิดท้ายไฮไลท์เอาใจคนที่ชอบแต่งภาพและถือ Windows Phone อยู่นะคะ ล่าสุดมีแอปแต่งภาพเจ๋งๆ จาก Photoshop มาแล้ว Photoshop Express มีของเด็ดบน Windows Phone เมื่อไหร่นะคะต้องรีบเอามานำเสนอค่ะ ล่าสุด Adobe ออกแอป Photoshop Express บน Windows Phone ที่มันเป็น Photoshop สำหรับการแต่งภาพเบื้องต้น ทำงานพื้นฐานได้อย่าง Crop, Straighten, Rotate, Flip, Exposure, Brightness, Shadows ไปจนถึงเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ทำได้ค่ะ แม้ว่าตัวแอปนะคะจะดาวน์โหลดได้ฟรี แต่ว่า Adobe ก็ยังมีแอบขายฟิลเตอร์พิเศษที่เรียกว่า Looks ในรูปแบบของ In-App Purchase กับเขาด้วย แอปแต่งภาพเจ๋งๆ แบบนี้คนที่ถือ Windows Phone อยู่ลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะคะ และทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหวเราจะมาไฮไลท์ให้คุณได้ติดตามกันใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน สองทุ่มแบบนี้ แต่ถ้าอยากติดตามข่าวสารไอทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เข้าไปเลยเว็บไซต์ b a t a i ดอท คอม หรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชัน b a t a i High Tech ก็ได้ค่ะ ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS Android แล้วก็ Windows Phone ค่ะสำหรับวันนี้เพิ่งลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย